ประวัติศาสตร์ป สาม หนึ่ง ข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์ป สาม หน่วยที่ เจ็ด วีรกรรมของบรรพบุรุษไทย หนึ่ง ถ้าต้องการไปสักการะอนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจันต้องไปที่จังหวัดใด หนึ่ง สิงห์บุรี สอง อ่างทอง สาม สุพรรณบุรี สี่ ราชบุรี ตอบข้อหนึ่ง สิงห์บุรี สอง ข้อใดเป็นวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันที่สมควรได้รับการยกย่อง หนึ่ง ปล้นปืนใหญ่จากค่ายพม่า สอง ทำอุบายชะลอทัพเจ้าอนุวงศ์ สาม เสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง สี่ ช่วยพัฒนาท้องถิ่นในภาคกลาง ตอบข้อสาม เสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมือง สาม ข้อใดคือวีรกรรมที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราช หนึ่ง ตั้งค่ายบางระจันขึ้น สอง พนันชนไก่จนได้เมือง สาม ต่อสู้กับพม่าจนดาบหัก สี่ ทรงทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา ตอบข้อสี่ ทรงทำยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชา สี่ วีรกรรมของท้าวเทพพกสตรีและท้าวศรีสุนทรเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลใด หนึ่ง รัชกาลที่หนึ่ง สอง รัชกาลที่สาม สาม รัชกาลที่ห้า สี่ รัชกาลที่เจ็ด ตอบข้อหนึ่ง รัชกาลที่หนึ่ง ห้า จากพระปรีชาสามารถในด้านการรบของสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราชเกิดผลดีแก่กรุงศรีอยุธยาอย่างไร หนึ่ง ชาวตะวันตกเดินทางเข้ามาค้าขาย สอง ข้าศึกศัตรูไม่กล้าเข้ามารุกราน สาม การค้าขายเจริญรุ่งเรือง สี่ พม่ายอมเป็นเมืองขึ้น ตอบข้อสอง ข้าศึกศัตรูไม่กล้าเข้ามารุกราน หก ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญ หนึ่ง มีฐานะร่ำรวย สอง เสียสละให้แก่บ้านเมือง สาม บำเพ็ญประโยชน์แก่ท้องถิ่น สี่ พัฒนาความเจริญแก่ประเทศ ตอบข้อหนึ่ง มีฐานะร่ำรวย เจ็ด บรรพบุรุษไทยที่สู้รบกับพม่าจนดาบหักคือใคร หนึ่ง พระยาตาก สอง พระยาพิชัย สาม พระยาจักรี สี่ พระยาถลาง ตอบข้อสอง พระยาพิชัย ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม ประวัติศาสตร์ป สาม สอง แปด การศึกษาวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยทำให้เกิดสิ่งใด หนึ่ง ความภาคภูมิใจ สอง ความอดทน สาม ความเสียสละ สี่ ความเมตตา ตอบข้อหนึ่ง ความภาคภูมิไข เก้า วีรกรรมของชาวบ้านบางระจันเกิดขึ้นในสมัยใด หนึ่ง สมเด็จพระเทพราชา สอง สมเด็จพระเจ้าทุมมร สาม สมเด็จพระบรมราชที่สาม สี่ สมเด็จพระที่นั่งสุนสินราชญาติอมรินทร์ ตอบข้อสามสมเด็จพระบรมราชที่สาม สิบ คุณหญิงจันสามารถเอาชนะพม่าได้อย่างไรทั้งที่เมืองถลางมีกำลังคนน้อยกว่า หนึ่ง ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร สอง ส่งคนออกไปเจรจาให้พม่าถอยทัพ สาม ใช้กลอุบายหลอกให้พม่าเข้าใจผิด สี่ แสร้งทำดีเพื่อล่อทหารพม่าเข้ามาในเมือง ตอบข้อสามใช้กลอุบายหลอกให้พม่าเข้าใจผิด